สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมกันอีกหนึ่งคันนะครับกับ Mitsubishi นะครับ Xpander Cross นะครับคันนี้ลูกค้ามาให้เราดูตั้งแต่ดูแลตั้งแต่ป้ายแดงนะครับคันนี้ลูกค้าทำโปร ห้า ปีนะครับทำโปร ห้า ปีดูใบรับประกันเลยนะครับ เรามีใบรับประกันนะครับให้เรียบร้อยนะครับการทำคันนี้เป็นคันที่ แปดสิบหก ของทางร้านเรานะครับ นี่คือใบรับประกันนะครับแล้วก็ มีชื่อมี number เรียบร้อยแล้วก็นี่คือตารางนัดนะครับการเข้าดูแล service นะครับดูแล service ก็คือพูดง่ายๆระยะห้าปีก็ดูแลหมดนะครับเหมือนกับทุกๆคันที่เราเคยแจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับเคลือบกับเราไม่เก่าเลยนะครับเพราะว่ารอบดูแล service หกเดือนผมก็เก็บให้หมดนะครับทุกจุดคือเอาง่ายๆรถอยู่สภาพยังไงนะครับผมก็จะ ดูแลให้อยู่สภาพอย่างนี้ตลอดนะครับโอเคเรามาชมกันเลยนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะครับ เคลือบแก้วตัวเซรามิกนะครับโปรห้าปีนะครับน้ำยา สิบ เอช นะครับค่าความแข็งของน้ำยานะครับ สิบ เอช นะครับ เคลือบทุกจุดนะครับชิ้นโครเมียมนะครับแล้วก็ ชิ้นกระชังทุกอย่างนะครับเราเคลือบหมดนะครับเคลือบหมดนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ชิ้นพลาสติกนะครับแล้วก็เคลือบใช้เป็นระบบพร่อนนะครับส่วนกระจกก็ เป็นระบบทานะครับเคลือบกันน้ำเกาะนะครับน้ำก็จะไหลนะครับเวลาฝนตกฝนตกนะครับ มันก็จะน้ำไหลดีไม่เกาะเป็นคราบนะครับ ไม่หมดนะครับ ชิ้นพลาสติกนะครับเป็นระบบร่อนนะครับ ดูแลกันยาวๆนะครับ เคลือบกับเราไม่เก่าเลยนะครับเพราะว่าเราดูแลทุกจุดนะครับชิ้นพลาสติกพวกนี้ก็เคลือบหมดนะครับ อาทิตย์หน้านะครับจะมีรถ service ประมาณสามคัน นะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย up ให้ดูนะครับว่ารถที่ใช้ไปแล้วหนึ่งปีรถที่ใช้ไปแล้วสองปีจะเป็นยังไงนะครับในรอบดูแล service ของลูกค้าที่ให้เราดูแลรถนะครับ คุ้มคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับไม่ว่าจะคนที่ใช้รถยาวๆหรือว่าคนที่ว่าใช้รถห้าปีเปลี่ยนครั้งราคาจะไม่ตกแน่นอนเพราะสภาพรถยังดีชั้นสียังดีนะครับ ชิ้นพวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าลูกค้าที่เคลือบกับเราหรือว่าลูกค้าทั่วไปนะครับ เพื่อนๆก็คือ ห้ามเช็ดนะครับ กดน้ำหนักแรงๆชิ้นพวกนี้จะเป็นรอยง่ายนะครับ ชิ้นพวกนี้เป็นรอยง่าย จะเป็นรอยง่ายมากบนไฟนะครับ พยายามล้างก่อนนะครับ ล้างแล้วก็เช็ดเบาๆนะครับอย่าไปกดน้ำหนักมันแรง ส่วนลูกค้าของเรานะครับ ล้างเช็ดปกติไม่ต้องไปขัดอะไรมาเลยนะครับ เดี๋ยวมารอบสวิตเราดูแลให้เองนะครับ ชิ้นพลาสติกก็เคลือบนะครับ บนหลังคานะครับ ทุกจุดครับ แววแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เราเคลือบหมดนะครับ ภายในนะครับ ภายในเป็นระบบพร่อนนะครับ ชิ้นพลาสติกนะครับ เคลือบเก็บให้หมดนะครับ ก็คือรอบดูแล service ก็ประมาณครึ่งวันนะครับ ที่เราจัดการดูแลให้นะครับ มาเช้าก็ช่วงบ่ายรับรถนะครับ พี่ๆท่านใดอยู่ในสุราษฎร์จะให้เราไปรับรถก็ได้นะครับ เราบริการให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีเวลามาเองเราก็ดูแลให้ได้นะครับ นะครับ ดูแลกันแบบทุกจุดนะครับ ภายในนะครับ เคลือบให้หมดนะครับ เป็นระบบร่อนนะครับ จะเอาเอาไว้ง่ายแค่ลูกค้าใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ ดูแลง่ายๆเลย ตัวนี้ที่เราพ่นไปให้นะครับ น้ำหงน้ำหกมันจะไม่ดูดซึมลงที่เบาะนะครับ มันจะไหลออกนะครับ จะเช็ดง่ายดูแลง่ายหมดเลยนะครับ มันจะลื่นนะครับ ก็คือทุกจุด นะครับ คุ้มๆนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ เก็บให้หมดนะครับ ล้อแม็กเอยอะไรเอยนะครับ ดูด้านหน้ากัน เหมือนที่เราเคยบอกนะครับ ลูกค้าใช้ไป สี่ห้า เดือนนะครับ ด้านในนี่ก็ หมักหมมนะครับ มีสิ่งสกปรกขี้ฟงขี้ฝุ่นแล้วนะครับ แต่เราดูแลให้หมดนะครับ ในรอบ service นะครับ ตรงกลางนะครับ เราก็เคลือบให้นะครับ คอนโซลตรงกลางเราก็เคลือบให้นะครับ เคลือบให้หมดนะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ แม้กระทั่ง พื้นเหยียบนะครับ ติดดงติดดินเราเก็บให้หมดนะครับ ในรอบ service หรือว่าตอนเคลือบแก้วกับเรานะครับ โอเคดูห้องเครื่องกันนะครับ นะครับห้องเครื่องนะครับรถก็จะใหม่อย่างนี้ตลอดนะครับ จะมาอยู่ตลอดนะครับ ห้าหกเดือนนะครับจะมีคราบขี้ฟงขี้ฝุ่นอะไรมานะครับ เลอะดินสกปรกแล้วก็ล้างเก็บให้หมดนะครับคือดูแลหมดทุกจุดเหมือนที่เราเคยบอกนะครับห้องเครื่องเราก็พ่นเคลือบไปให้นะครับ นะครับจะเช็ดง่ายนะครับฝุ่นฝุ่นเอยอะไรเอยพวกนี้ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ ดูแลให้ ชิ้นพลาสติกนะครับมีความดำเงานะครับอยู่ตลอดเวลานะครับ นะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า จ่ายครั้งเดียวนะครับแต่รถยังคงสภาพ ปิ๊งตลอดอย่างนี้นะครับมันยิ่งคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ นะครับโดยรวมก็ ประมาณนี้นะครับรอบ service นะครับก็จะแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับอยู่ที่การใช้งานของลูกค้านะครับรอบ service หกเดือน เข้ามาดูแลนะครับ หนึ่งพัน บาทก็คือ ถ้าลูกค้าใช้มามีรอยยางมอตอยมีรอยขนแมว ขนแมวส่วนมากจะไม่มีนะครับแก้วแก้วจากผมไปแล้วส่วนมากจะก็รอยขีดข่วนนะครับรอยขีดข่วนพวกนี้เราเก็บให้หมดนะครับเก็บให้หมดนะครับถ้าโดนในชั้นผิวหน้านะครับเก็บให้หมดแต่ถ้าโดนขูดแรงๆหรือว่าขูดเนี่ยจนถึงชั้นสีเราเก็บไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าลึกถึงชั้นสีก็ต้องซ่อมสีกันอย่างเดียวนะครับก็เอาเป็นว่านะครับลูกค้าของเราใช้งานไปตามปกติเลยนะครับถึงรอบ service มานะครับเราก็ดูแล service ให้ลูกค้าเต็มที่นะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับร้านสุราษฎร์สีรถยนต์อยู่ก่อนถึงสี่แยกตาปานนะครับอยู่ติดถนนสายหลักเลยนะครับถ้าท่านมาทางบางใหญ่นะครับจะถึงร้านเราก่อนสี่แยกตาปานนะครับจะเป็นตึกสีแดงๆดำๆนะครับถ้ามาตามหน้าโลตัสนะครับต้องถึงต้องเลยสี่แยกตาปานมานะครับร้านผมอยู่ฝั่งขวามือนะครับอยู่ติดกับโชว์รูมเซอร์โบรุนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ ทางเพจสุราษฎร์สีรถยนต์หรือว่า Facebook ผมหรือว่าช่อง TikTok นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดนะครับการทำงานของเรากันได้นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ